อาการที่มันเป็น มันสิ เป็นตุ่มเบิดตัวครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้หนักกว่าหมู่ครับ
อืม ตัวนี้เป็นหนักกว่าหมู่เลยนะพ่อในฟาร์มเฮาเนาะ
แม่น
นะครับ
ลักษณะตุ่มเนี่ยสิซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยครับ
โอ้ครับผม
ขึ้นน้ำหนังมันเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นน้ำคอแล้วบัดนี้หมู่ว่าเป็นตุ่มเนี่ยมันสิไข่ซ้ำไข่ไก่เนี่ยครับอยู่ใต้หนังครับ
อืม ครับ
ค้ำเบิงเนี่ยมันสิแลนลื่นลัดลื่นลัดอยู่ครับ
อยู่ใต้หนังติพ่อ
ครับ
โอ้ครับผม
แต่กะเซา
ครับ
เนี่ยครับอาการที่มันเป็น มันสิ เป็นตุ่มเบิดตัวครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้หนักกว่าหมู่ครับ
อืม ตัวนี้เป็นหนักกว่าหมู่เลยนะพ่อในฟาร์มเฮาเนาะ
แม่น
นะครับ
ลักษณะตุ่มเนี่ยสิซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยครับ
โอ้ครับผม
ขึ้นน้ำหนังมันเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นน้ำคอแล้วบัดนี้หมู่ว่าเป็นตุ่มเนี่ยมันสิไข่ซ้ำไข่ไก่เนี่ยครับอยู่ใต้หนังครับ
อืม ครับ
ค้ำเบิงเนี่ยมันสิแลนลื่นลัดลื่นลัดอยู่ครับ
อยู่ใต้หนังติพ่อ
ครับ
โอ้ครับผม
แต่กะเซาครับ เซาโดยบ่แตกอีหยังก็มี
อืม ยุบลงไปก็มีคือกัน
ครับแม่น
แต่ว่าตุ่มน้อยๆเพิ่นแตกติบัดนี้
แล้ววันนี้หมูแตกครับนี่
ครับ
แล้วหมูหนึ่งมันสิจังเฮาเปลี่ยนตุ้มบักหอยคั้นเนี่ย
ครับ
มันก็สิลือไปมันตุ้มน้อยเห็นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ครับมันตุ้มใหญ่ครับเป็นต้นเดือนพฤษภาครับ
อืม โอ้
เห็นว่าตัวนี้เป็นต้นเดือนพฤษภา
ครับผม
เดี๋ยวนี้ปกติทุกอย่างครับแต่ยังล้อตัวนี้ลือปอกครับ
เริ่ม รอแต่ไอ้นี่ตกออกซื่อๆ
ครับ
ตอนนี้คือยุบมาแล้ว
แต่ก็ลุกเหลืออยู่ประมาณ 30% ครับ
ครับ
เนี่ยครับที่พ่อท่านลือบอกเหลืออยู่ประมาณ 30% บ่ถึง30ซ้ำ
อืม ครับพ่อ ครับ
พอมันเต็มตัวเลยไหมครับ
อืม ตัวนี้เป็นหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้ววันนี้เลือบออกนี่มันสิคันนั้นมันสิเป็นแผลเป็นตะกอนครับ
เซาบ่พ่อนี่แผลเป็น
แต่ขนกับหูมือเก่า
อืม
ขนขึ้นคือเก่าครับปกติ
ครับผม ครับ
อันนั้นอันมูนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นแผลเป็นนะครับแต่มันปกติหรอครับ
ครับผม ยุบเข้ามาก็เป็นปกติเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแมนครับปกติเลยครับ
มีพี่น้องถามผมมาหลายอยู่นะครับ ว่าถ้าเซาแล้วมันสิเป็นปกติบ่ว่าซั่นนะครับเพิ่นว่า
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเด้อครับเปลี่ยนอันนี้เหลือประมาณ
อืม
25% พอถึง30ก็20 25% ครับ
ครับที่สิปกติแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นต้นเดือนพฤษภาไหมพฤษภามิถุนากรกฎา
ครับ ครับ
3เดือนเราเห็นบ่
ครับ
นะครับเขาว่า6 เดือนมันสิเกลี้ยงมันอาจจะคือความเขาพอมันใกล้เกลี้ยงหรอก
อืม ครับครับ
ครับอันนี้ 3 เดือนก็แค่
ใกล้เคียงเนาะพ่อเนาะ ขาบวมบ่ก็พ่อตัวนี้
อาจสิบ่ถึงอันใดวะครับ
ขามันบวมบ่ตอนเป็น
ขานี่ทั้งหมดหนึ่งครับ
โอ
สี่ขาเนี่ยครับ
้ โอ้ บวมขึ้นน่ะ
โอ้ย
ย่างได้บ่ล่ะพ่อ
ยังบ่ได้หรอกครับยืนนอนบ่ได้นอนอยู่2 มื้อ
ยืนน่ะ
3 มื้อแมน
โอ้ ช่วงที่ขาบวมนี่คือมีแต่ยืนน่ะบัด
แมน แมนมันง้อบ่ได้เลยครับ
โอ้
เราคันเป็นในงัวน้อย2-3 เดือนผมว่าบ่ยัง
คันอาการนี่
แมน
ครับ
มันทนผิดบาดแผลบ่ไหว
โอ้ เทิงอันเจ็บนำอันแผลนำตัวเทิงสิมาขาบวมเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่นี่ปกติกูย่างครับ
ครับ
กินเก่ง
กินเก่งตอนที่เป็นก็กินได้
เราบัดนี้ตามที่มันเป็นเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันสิบ่เป็นอีกดอก
ครับ
ผมว่ามันคือสิมันคล้ายๆกับคนเป็นโรคบักห่างแต่ก่อนแหมเป็นโรคฝีดาษแหม
ครับ ครับ
นั่นล่ะมันสิมีภูมิคุ้มกันในตัวมันตัวมันเป็นเนี่ยมันก็
ครับครับ
ผม แต่เบิ่งไปอีกมัน
แต่ว่าคิดว่าเป็นแล้วสิบ่เป็นอีกแล้วพ่อมันสิมีภูมิคุ้มกันในตัวมันเอง
แม่น แม่น
นะครับ
แม่นผมว่าบ่เป็น
ก็คืออย่างวัคซีนที่เพิ่นเอามาฉีดนี่แหละครับ มันสิเป็นส่ำปล่อยเชื้อเข้าไปป้องกันเชื้อไหมครับพ่อ
เออ
อันนี้นี่คือเพิ่นมีเชื้อแล้วเพิ่นป้องมีภูมิคุ้มกันของเพิ่นแล้ว
เออ เออเออ คล้ายๆคนเป็นโรคฝีดาษนี่ล่ะมันเป็นแล้วผมก็บ่เป็นอีกงั้นบ่ล่ะ
แม่นครับแม่น ครับผมครับ คือตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้บวมแล้วขาบ่แตกเป็นแผลเดะเนาะแม่นบ่
บ่ครับบ่แตกแต่น้ำตัวครับขามันก็สิยุบมัน
ครับผม ยุบไปเอง
ที่ตรงคอพวกหยังเนี่ยครับไข่
ครับ
ตรงเลยครับ
ครับ ระยะเวลาตอนนี้3 เดือนแล้ว
ครับได้3 เดือนครับ
ครับ รอแต่แผลตก
ครับ 3 เดือนนี่ลบออกประมาณเหลืออยู่ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเบิ่งในตาเปล่านี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยครับอีกประมาณเขาว่าประมาณ6 เดือนมันสิลบ มันสิแม่นบ่ผมก็เบิ่ง
ครับ ครับ
แต่สิแม่นอยู่กับบ่มันใกล้เบิดหรอกมันสิบ่ถึงหรอกครับ
เนาะพ่อเนาะ เนาะ ผมว่าแป๊บโลนออกก็สิแป๊บเดียวมันก็สิหุ้มเข้าเนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณ ครับ
แต่ว่าปกตินะครับพี่น้องแผลใหญ่ๆก็หุ้มเข้ามาคือจั่งอีพ่อเลาว่า
ครับ มัน เรามันสิเป็นครับมันสิเป็นอยู่ก็ครับประมาณ2-3 อาทิตย์หนึ่งนี่ครับ
ที่ระยะที่เป็น
เออที่เป็นเนี่ยมันบ่เป็นโดนนี่
หนักๆเลยเนาะ โอ้
2 อาทิตย์
ครับ
เกี่ยวกับประมาณนี้แหละ
แต่ว่ามันสิบัดที่บัดตุ่มแตกแล้วมาเป็นจั่งซี้จั่งซี้โดนเติบเนาะพ่อเนาะ
ครับครับบัดนี้ ตุ้มแตกแล้วมันก็สิเป็นแผลบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละครับแต่เป็นนี่หลีนี่ผมว่า2-3 อาทิตย์
ประมาณนี้เลาะๆเดือน
บัดนี้พอได้ตุ้มแตกแล้วมันสิดีขึ้นเลย
เลาะๆเดือนเนาะพ่อเนาะ จากระยะที่เป็นเนาะ
จะ ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ บัดนี้เรามารอแผล
มันสิกินเริ่มกินหญ้าขาอย่างมันก็สิยุบ
ปกติลง
ครับ
แต่ว่ามารอไอ้แผลตกสะเก็ดนี่เนาะโดนเติบเนาะพ่อเนาะ
ครับ หมูไข่น้ำหมูเนี่ย ก็ยุบครับ
ครับ
คำหาก็บ่เห็นครับ <laughs> มันเศร้า
อันแต่กี้มีตุ่มใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
มันก็แปลกคือกันครับเออแต่กี้เนี่ยเว้ยมันสิเศร้าบ่มันสิบ่ไข่ยุ่งสิติ
ครับ ครับ
แต่นี่ปกติครับ
คำเบิ่งคือยังอันอิหยังนี่ติพ่อคือยังไข่ไก่นี่ติ
แม่นครับเรียน ครับเรียนไปเรียนมาครับ
โอ้ อยู่ใต้ผิวหนัง
เอออยู่ใต้หนังมันเนี่ยก้อน
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ารอแค่แผลตกสะเก็ด
เออผมก็แปลกด้วยกัน
ครับ
ไม่เป็นโรคอีหยัง
<laughs> จักโรคอิหยังติดกันไปเจ็บ
แม่น
เหมือดบ้านเหมือดเมืองเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
โอ้ตาหน่ายนะครับพี่น้องนะครับอันนี้นะครับตัวที่เป็นหลายที่สุดในฟาร์มนะครับพ่อ
ครับเราบัดนี้ผู้ใดที่ว่ามันเป็นหลายๆยังไล่มาอยู่นี่บ่ต้องย้านหรอกครับเพราะว่าตัวนี้ยังหนักคักเนี่ย
ครับ อื
มันก็ลบใกล้เบิดแล้วครับ
ม ครับ
ครับลบเบิด
ระยะเวลาถ้าผ่านประมาณเดือนหนึ่งไปได้เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นแต่ครับแม่นต้องใส่เวลาบ่ต้องไปแกะไปหยังมันครับ
ครับ
พอจะหลุดปั๊บมันก็สิขนปงคือเก่า
อืมหุ่มมาปกติ
นี่ ครับนี่จังซี่
ครับผม
นี่ล่ะนี่
อ๋อหลุดออกมาเนาะพ่อเนาะ
ไทยนี่เนี่ยครับนี่เนี่ย
อืม
มันสิขน เรามันเผยอออกกันว่า
ครับ
เราขนมันก็สิ ปง
อืม
อันนี้ก็หลุดไปเอง
โอ้มันสิค่อยๆดันขึ้นมาเนาะพ่ออ๋อคืออ๋อครับผม
แม่นครับแม่น เนี่ยปกติ
นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมที่ท่านใดสอบถามเข้ามานะครับ
เนี่ยครับเป็นความรู้ครับ ของจริงเลย ครับ
สอบถามเข้ามานะครับว่าเป็นแล้วมันสิหายบ่นะครับมันสิเป็นจุดเป็นด่างบ่งัวข้อยงามๆเซาไปแล้วมันสิงามคือเก่าบ่นะครับมัน
ครับเราบางตัว มันสิเปลี่ยนอยู่เนี่ยครับมันสิไข่อุดปูดนี่สั่งกำปั้น
ครับ
จังแม่อยู่หั่น
ครับผม
มันสิเลี้ยครับเลี้ยน่ะมันก้อนเนื้ออยู่นี่มันสิหลุดออกเลย หลุดตกปุกอยู่ที่ดินครับ
อืม เป็นรูเลิกบ่พ่อเป็นหลุมเลยติ
เป็นหลุม ครับแม่น
โอ้
แต่ก็อั้นขึ้นคือเก่าครับ
โอ้เป็นรูโซโวเลยติพ่อโอ้นะครับผม
แม่น เป็นหลุมเนี่ยครับเป็นหลุมโบเลยแหละ
โอ้แล้วไอ้ตัวที่หลุดออกมันเป็นรากเป็นยาวๆบ่
แม่นคือเส้นได้นะครับ
อ๋อ ครับ
นั่น
โอ้จั่งซี้ก็มีคือกันนะครับพี่น้อง
แต่บัดนี้มันเป็นหลุมจังซั่นบ่ครับ
โอ้อั้นขึ้นมาเป็นปกติเนาะ
อั้นขึ้นมาคือเก่า กับขนโป่งปกติคือเก่าครับ
ครับผม เออนะครับพี่น้องประสบการณ์จากพ่อเพิ่นนะครับผู้เพิ่นได้รักษา
<laughs> แปลกคือกันเนี่ยครับ นะครับ
lumpy skin มาแล้วนะครับบัดทีนี้ระยะที่เป็นระยะที่หายอยู่จักเดือนนะครับพ่อเพิ่นก็ได้มา
ครับ ครับของจริงครับ
บอกมาเว้าสู่ฟังของจริงนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพ่อเพิ่นว่านะครับ
มาลงมา
แผลนะครับตกสะเก็ดแล้วนะครับตกสะเก็ดแล้ว หุ้มแล้วนะครับก็เป็นปกติคือเก่าอยู่นะครับ
ครับปกติเบิดครับ
บ่ต้องย้านนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดเลี้ยงงัวงามว่ามันเซาแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
เกลี้ยงครับเกลี้ยงคือเก่าครับ
เกลี้ยงคือเก่า
ตัวนี้เบิ่งบ่ได้เลยครับ
ขนก็ขึ้นคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับผมปกติเบิดครับ
ครับผมแต่เป็นแรกๆหนัก
เราก็บ่มีแผลเป็นน้ำตัวครับ
เป็นแรกๆถือว่าเป็น
ครับ
หนักคักแล้วว่าติขาสี่ข้างไข่พร้อมกันเลย
ครับนะ ครับเนี่ยสี่ขานี่ครับ
โอ้นะครับผม